ครับ วันนี้มาพบกันสักวันหนึ่งนะ วันเสาร์ ก็ไม่มีอะไรมากมาอัปเดตเรื่องของ Bitcoin หน่อย เนี่ยสองล้านเจ็ดเลยนะ แป๊บเดียวเอง <laughs> วันก่อนมันเท่าไหร่นะจะไม่ได้แล้ว นึกก่อน จากสองล้านสองวันก่อนมาเป็นสองล้านห้าใช่ไหม เนี่ยมันขึ้นมาอีกสองแสนอ่ะ จะสามแสนจะสามแสนแล้วอีกสองล้านแปดแล้วก็ถึงสามแสนแล้ว เร็วมากเลยนะ ตั้งแต่เลือกนายกไอ้เลือกประธานาธิบดีได้อ่ะมันขึ้นเอาขึ้นเอาโหกาล่านี่ก็ขึ้นอยู่นะ คาร่านี่ขึ้นนะ ถึงแม้มันจะดูแล้ว อาจจะไม่ได้ทำ new high อะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่า เออมันกระตุกกระตุกบ้างนะเหรียญเล็กๆอ่ะ ไอ ซี พี นี่ก็เริ่มกระตุกกันนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากอ่ะ มันยังไม่ทำ high เหมือนเหมือนบิตคอยอ่ะ เดี๋ยวดูมาดูเหรียญเอพายนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ กระตุก อย่าเรียกว่าขึ้นดีกว่า เรียกว่ากระตุก <laughs> ถ้าขึ้นอ่ะ ต้อง อี ที เอช เนี่ยขึ้นอ่าเห็นปะมันตุกกระตุก ก็กระตุกแรงแล้ว มันก็ยังไม่ทำทำจุดสูงสุดใหม่ สูงสูงสุดใหม่มันคือสี่พัน อันนี้มันยังไม่ถึงเลย กาล่าขึ้นเยอะแล้วอะไรอีก เหรียญเค้กก็ก็เก้าเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวดู ก็โดยรวมๆแล้วมันขึ้น บางเหรียญก็ขึ้นกระตุกเยอะกระตุกน้อยอ่ะ มันสับไปสับมา แต่เดี๋ยวค่อยๆขึ้นนั่นแหละ ดูแล้ว อย่างเงี้ย มันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวแอดมินคงจะต้องวางแผนอ่ะ อาจจะไป กาล่าอาจจะต้องไปซื้อเอาเหรียญกาล่าไปซื้อ node ให้หมดก่อน เออ คิดว่านะ แล้วก็ เนี่ย มันมี มันมีเหรียญโซอ่ะ ที่เรา deposit ไว้อ่ะ เดี๋ยวหาหมดเอออันนี้เหรียญโซ นี่ตอนแรกเราโอ้ย ลงมาต่ำอย่างเงี้ยหกจุดหกสี่เองอะ <laughs> แม่งโอ้หกจุดหกสี่เนี่ย เหรียญเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะศูนย์จุดศูนย์สองสามนี่คือเราได้นะ ได้เหรียญเพิ่มนะ เนี่ย My Stake Sol เนี่ย ก็คือพอมันมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ สิบสองจุดหนึ่งเก้าเก้า เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน เพราะว่าเราจะได้เหรียญมันมาทุกวันอะเหรียญประมาณตอนนี้หก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เดี๋ยวมาดู reward นี่เห็นปะมันจะบอกหมดว่าวันแรกที่ฝากอะแปดเปอร์เซ็นต์จุดสี่แปดแล้วก็มาเจ็ดแล้วก็วันนี้ หกจุดหกสี่นะ เดี๋ยวมาดูเหรียญใน ในนี่หน่อยโซธรรมดา ว่ามันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ เนี่ยโซ อ๋อ มันยังเยอะกว่า มันเยอะ มันมันยังเยอะกว่า locking stake อยู่ locking stake มัน ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ไง ก็โอเค หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ก็ ก็ถือว่าดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าฝากที่อื่นอ่ะ อ่ะ โอเค ถ้างั้น อันนี้ดีสุดนะ ยังดีสุดนะ เออ เนี่ย เงินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันต้องมาดูในนี้นะ ตอนแรกแอดมินก็หาตั้งนานหาไม่เจอเอ้ย มันมาเพิ่มขึ้นตรงไหนวะ อ๋อ เราต้อง redeem ก่อน แล้วมันจะได้เงิน สิบสองจุดหนึ่งเก้าเก้า มา ตอนฝากน่าจะ เดี๋ยวดูก่อน ฝากนั่นนั่นตอนเริ่มฝากอ่ะ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ดห้า น่ะ ตอนนี้เป็น สิบสองจุดหนึ่งเก้าเก้า แล้วเห็นปะมันเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งก็คือ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ดห้า มาบวก ตรงนี้ข้างล่างอ่ะ สามสิบ day reward เนี่ย บวกสองจุดบวก ศูนย์จุดศูนย์สองสามแปด อ่ะ ก็น่าจะได้ประมาณ สิบสองจุดเก้าเก้าเก้าสี่ นะ ประมาณนะ แต่แอดมินบวกกันแล้วมันไม่ค่อยเป๊ะ แต่ว่ามันมันต่างกันนิดเดียวห่างจากทศนิยมหลังๆอ่ะ เออไม่ได้มีซีเรียสอาจจะมีอาจจะต้องดูตรง conversion rate อ่ะ conversion rate มันอาจจะแบบแปลงแปลงไม่เท่ากันอ่ะ มันมีตัวแปรหลายตัวไง เออ เออ โอเค ช่างมันตัดคลิปก่อน จะออกไปข้างนอกแล้ว